สวัสดีครับ
สามสิบห้าเองนะ
บาย Channel ครับ วันนี้ก็มาอยู่ อ่าอีก ฟาร์มหนึ่งนะครับ อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนายสมพรบุตรมวยครับ อยู่หมู่สิบสามหนองกระทุ่มอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ครับผม ตอนนี้มีควายอยู่ทั้งหมดกี่ตัวครับ
ประมาณสิบหกตัวมั้งครับเนี่ย
โอ้ทั้งหมดสิบหกตัว แม่นี้ ท้องใหญ่แล้วเนาะ
ลอง
ทับ
ลองทับเมื่อมิถุนา
ทับเดือนมิถุนา
ครับผม
ทับสายไหนครับ
ครับเอาลุงเพชรนะครับ
ลุงเพชร
ครับ
โอ้
ว่าจะลองเล่นสายดูสักหน่อยนึง
เออเนาะ อืม
แล้วก็ดูเดี๋ยวจะคลอด
ลองลองวัดความสูงดูสิครับ สูงสูงขนาดไหน
ประมาณสามห้าเองครับ
<laughs> ตกใจ ร้อยสามห้าเนาะ
ครับร้อยสามห้า เอาความใหญ่ไว้ก่อน
เออ ตอนนี้ก็ ทับลุงเพชร แล้วแม่เนี่ย สายไหนครับรู้ไหม
อันนี้ซื้อมาจากตลาดเลย
อ๋อซื้อมาจากตลาดเนาะ
ครับ
อ๋อไม่รู้จักสาย แต่พ่อ ที่ลูกทับไปในท้องนี่คือลุงเพชร
ทับลุงเพชรไป เน้นไว้ขายลูกที่
อ่าตอนนี้ตัวที่จะเปิด ตัวไหนนะครับ ตัวนู้นใช่ไหม
ตัวนี้ครับ
อืมเข้าใกล้ได้ไหมนะ
มันก็จะเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง
อ่าลอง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 จับมาให้ท่านผู้ชมดูสิครับ
มีไม้ด้วย
จะจับได้ไหม
ได้ได้เหรอ ใส่จะไม่ได้แล้วมัน
สงสัยจะไม่ได้
ง่าย
โอ้จับไม่ได้ครับมันก็ค่อนข้าง
ต้องเลี้ยงเขาเพื่อจะเอากำไรเฉย
<laughs> เพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยแล้วก็
ๆครับ
จับยากแล้วก็ที่เหลือนี่ก็ก็ยังไม่เปิดราคาใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเลี้ยงเพื่อเอาลูกอ่ะ
อืม อ๋อ
แล้วจะพัฒนาเอาสายสักหน่อยหนึ่ง
อ๋อครับครับ
อันนี้ก็ควายหลวงของละของอำเภอเขาให้มาอันนี้ควายหลวง
อ๋อตัวนี้นะ เป็นควายหลวงนะ
ลูกก็ต้องคืนเขาตัวเดียว
อ๋อ
เดี๋ยวเอาอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวมีไม้นะ นี่มัน จะลองวัดความสูงตัวนี้
<laughs>
แต่ลูกมันได้ไปแล้วตัวนึงแต่มันเป็นตัวผู้
อ๋อครับ
แต่มันต้องคืนลูกตัวเมียถ้าตัวเมียแล้วเขาจะคืน
อืม แล้วตัวเนี้ยเข้าเข้าใกล้ได้ไหมเนี่ยที่มาใหม่เนี่ย
โอ้ ไม่เงิน ไม่ทอง
โอ้ตัวนี้ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะ
อันนี้ซื้อมาใหม่เลยยังไม่รู้ว่าจะ โอ้ร้อยสี่สิบ
ตัวแม่นี่ร้อยสี่สิบนะ
ครับซื้อมาหกสิบสามเนี่ย
อืมพร้อมลูกเนาะ
ได้ลูก พร้อมลูกตัวเมีย
ซื้อมาหกสิบสาม
ร้อยสี่ ร้อยสี่สิบ ไม่พอ ผมซื้อมาได้ครึ่งเดือน
อ๋อ อันนี้แม่สาวใช่ไหมครับเนี่ย
ครับแม่สาวลูกกับตัวนั้นนะครับตัวหลัง
ครับ
ไว้ติดตามลูกลุงเพชรแล้วกัน
ครับ เจ้าของก็บอกว่า
ออกสงกรานต์แล้วพฤ
อ่าตอนนี้ก็
ษภา
จะมีปล่อยอยู่ตัวหนึ่งครับแต่ว่ามันจะจะเปรียวหน่อยนึงเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดู
เรียว
ตัวนี้ถ้าเปิดราคาเปิดที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบแปดเองครับเนี่ย
สามสิบแปดนะครับแม่นี้ครับ
สามสิบแปด
เนี่ยครับแม่เนี้ย สูงประมาณร้อยสามสิบได้อยู่ครับ
ได้ได้
อืม นี่แหละแม่นี่แหละครับมันเข้าใกล้ไม่ได้ สามสิบแปดบอกงั้นนะครับ ได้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 ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ยประมาณสองตัวได้ไหม ลูก
แม่นั้นน่าจะได้ครับลูกสองตัวน่าจะได้มาแล้ว
อ่าอ่า น่าจะได้ลูกสองตัวมาแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ทับใช่ไหมครับ
ยังครับ
อืม ยังไม่ได้ทับนะครับตัวเนี้ย
แต่ถ่ายพยาธิไว้เรียบร้อยแล้วภายนอกภายใน
อ๋อถ่ายพยาธิแล้ว สามสามเท่าไหร่นะ
สามสิบแปด
สามสิบแปดนะครับราคาต่อรองได้เนาะ
ครับครับ
อืม เบอร์อะไรนะเบอร์ที่
เบอร์ศูนย์แปดสามศูนย์หนึ่งสามสองสองสองหนึ่งครับ
ครับ ชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อนายสมพรบุตรมวยครับอยู่หมู่ที่สาม
อ๋อชื่อพี่สมพรนะครับ
หนองทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยครับ
มีอะไรก็ ครับผมโทรมาคุยได้นะครับ
ครับผม
ควายฝูงนี้มีทั้งหมด
สิบหกตัว
สิบหกตัวครับเยอะมากเลย แต่มีอยู่ตัวหนึ่งเนาะที่จะเปิดราคาเนาะ
ครับ อันนั้นก็เลี้ยงเอาไว้พัฒนาสายพันธุ์ก่อน
ครับ ครับผมครับผม
ครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับที่ชมคลิปขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ